ไม่ใช่ว่าอาตมาจะให้บวชกันหมดนะ ไม่ต้องอยู่เป็นฆราวาสนี่แหละแต่เป็นฆราวาสชั้นเลิศ ชั้นประเสริฐชั้นสูงสุดได้ และเราก็ได้โภคทรัพย์มาโดยธรรมได้ เฟื่องฟูด้วยยศและมิตรสหายได้ ด้วยคุณธรรมที่พระองค์บอก5ประการหรือ4ประการ4ประการเนี่ยตัดสุตตะไป1อันทำแค่4ข้อก็ได้แล้ว ศรัทธาศีลจาคะปัญญา4ข้อ จะได้ทำ4ประการอันน่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก คือโภคทรัพย์จะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหายเราจะเป็นผู้มีอายุยืนนานตายแล้วจะเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นี้คือธรรม4ประการที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกเกิดขึ้นเพราะธรรม4ประการคือ ศรัทธาศีลจาคะปัญญา4ข้อนี้เท่านั้นเองเห็นไหมง่ายๆคนเราเจริญทั้งสองทางได้ไหมพระพุทธเจ้าบอกได้ โยมเจริญทั้งทางโลกมียศถาบรรดาศักดิ์มี อำนาจมีเงินทอง มีบริษัทบริวารแล้ว เป็นอริยบุคคลด้วยพระเจ้าบอกได้